ครับสวัสดีครับพี่น้องปองกลางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่กีครับ จากช่องพ่อใหญ่กิkonpataibanนะครับมื้อนี้ สิมาชวนพี่น้องนะครับกินต้มซุปหางงัวในสูตรสูตรบ่แม่นสูตรกินกับข้าวบ่แม่นสูตรกับแกล้มนะครับแต่ว่าสูตรกับแกล้มก็มีต่างหากนะครับไปเฮ็ดเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรกับแกล้มก็สิมีอ่าเฮาสิเอาน้ำกะทิเอ้อบ่แม่นนมจืดนะครับนมจืดจาก สามสี่ บวงนะครับเทลงในในหม้อนะครับแล้วก็มีอ่าพริกเผาครับใส่เข้าไปรสเข้มข้นนะครับมา มานำกันมื้อนี้เอากับข้าวกินกับข้าวครับมื้อนี้นะครับข้าวเช้าข้าวเช้าเด้นี่นะครับ มานำกันพี่น้องอืมต้มซุปหางงัวสูตรพ่อใหญ่กิเองครับเจ้าความลำใส่เวลาต้มเคี่ยวประมาณสามชั่วโมงครับ สามสี่ ชั่วโมงได้เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มบ่เหนียวนะครับผักก็แล้วแต่ผู้มักครับหามาตามตามใจมักฝนก็ตกลิ้นย่อยๆอืมอืมร้อนเหลือแต่กระดูกอืมแจ่วกับขมๆเผ็ดๆคัก เขาต้ม ต้มแล้วอ่า น้ำที่เขาต้มหันเขาเทถิ่มก่อนครับน้ำที่เขาต้มเทถิ่มก่อน เพราะว่ามันมันอาจจะเป็นมันอาจจะมีกลิ่น เหม็นกลิ่นควันไฟแต่ว่าเขาเขาเผาเขาเผาแล้วเขาขูดขนเนี่ยนะมันจะเหม็นกลิ่นควันไฟเขาเทน้ำถิ่มโลด เขามาเอาน้ำไม้ปรุงใหม่นะครับ อืม บรรยากาศท้องไร่ท้องนา น้ำต้มเพิ่นกระแสบเหลือหลาย ห้อยหมกพริก ห้อยหมกพริกแค่หน่อย เอาโมเมนต์ห้อยแอบซอยหมกพริกลงนะครับ ถ้าเฮ็ดสูตร เฮ็ดสูตรกับแกล้มครับ เพิ่มอีกนิดเดียวนะครับเพิ่มแค่ นมจืด กับพริกเผา นะครับ ส่วนหอมก็หามาแล้วแต่ผู้ที่ใส่หน่อยใส่หลายนะครับ เมื่อนี้ได้ยินข่าวเห็ดปวกออก พอดีก็ไปหาน้ำเพิ่น ได้บักหลายเติบพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกขดอ ได้ประมาณ กระตายาง เอ่อคุ คุหรือว่าถังที่เพิ่นเอาใส่ไข่ขายนะเด็ก ประมาณสองคุ ประมาณสองถังนะครับ ข้าวเช้าครับพี่น้อง ข้าวเช้าแต่ว่าสวยเติบ ประมาณสามโมงกว่าๆ หนัง <coughs> หนังที่ นุ่มดีนะครับนุ่มดีบ่บ่เหนียว ยำกระมอนดี บรรยากาศ <coughs> ท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย เมฆครึ้มฝนตกลิ้นหน่อยๆ เขาก็ต้องเลือกแค่น้อยเพราะว่ามันจะมีกี่หินปน แต่โรงสีเขาคัดบ่ได้มักบ่ได้ ปานใด อืม นุ่ม <coughs> จะมีอ่ะ มีหู มีปาก มีหางเขาเห็ดเป็นสูตรเป็นสูตรด้วยแม่ค้าเขาเห็ดไว้ เขาก็มาเห็ดเอาเอง <coughs> แม่ค้าจัดเป็นสูตรเขาก็มา ขูดขนมาซับเอาเองเขา สูตรกับแกมเขาต้องเอ่อเติมมะนาวลงไปอีก มันจะมีแบบเปรี้ยวๆมันๆนิดๆ แบบมัน นมจืด นะครับ โอ้ <coughs> เข้าไปบักหลายสงสัยสิสงสัยสิหิวข้าวมาแต่หาเห็ด พี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวก ตอนคา อันนี้จะเป็นส่วนของหางเพิ่นนะครับส่วนของหาง อืม ร่อนดีครับ อืม พอขี้หินละพี่น้อง <coughs> บอกท่านพ่อข้าพอขี้หินแล้ว นี่ส่วนของปาก ส่วนของปาก ใส่สด ใส่แจวบางจะบาท <laughs> สดใส่แจวบางจะบาทเนี่ย ลองกินแบบก๋วยเตี๋ยวเบิ่ง อืม เอาตัวใส่แบบก๋วยเตี๋ยวแบบกินก๋วยเตี๋ยว อิ่ม อืม อ่าพี่น้อง พอเหมาะพอควรนะครับกินสับพอเหมาะพอควรถ้วยหนึ่งพอดี นะครับ เราลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าสูตร สูตรตัวนี้ ถ้าเฮาบ่ ต้องการที่กับแกมเฮาก็บ่ต้องใส่อ่านมจืด แล้วก็พริกเผาเฮาก็บ่ใส่ นะครับเฮาก็มาปรุงเอาธรรมดาใส่เพียใส่หยังไป แล้วก็ตัวนี้แจ่วนี่เฮาก็ใส่เพียใส่บี นะครับตามตามตาม ความมักของเฮานะครับเสียรสชาติทำได้ก็เอาซ้ำนั้น ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ นะครับก็คงจะลากันซ้ำนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนติดตามผมพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเด้อ อย่าสุมีเหตุโหดสรรพสิ่งอันใดโพยภัยหายอันตรายหนีเกี่ยง ชื่อเสียงดังก้องเงินทองให้ไหลหลั่งสุขสมหวังสุดาน งานพร้อมขวอันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อครับพ่อใหญ่กิkonpataibanจากช่องพ่อใหญ่กิจากช่องคนป่าไทบ้านครับอย่าลืมครับครับสวัสดีครับ